ก็วันนี้ดีใจมากนะครับที่ได้มาปราศัยเนาะเราก็ต้องขออนุญาตใช้เสียงนะครับที่ตลาดอรัญญิกด้วยนะครับเพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจมาสื่อสารนโยบายนะครับที่เราตั้งใจตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่นะครับจนวันนี้มาถึงพรรคก้าวไกลนะครับก็ต้องขอสวัสดีตอนเย็นนะครับไม่รู้เย็นหรือเปล่านะครับแดดอย่างนี้นะฮะพวกเราก็เดินที่อรัญญิกมาตั้งแต่ 4 โมงเย็นแล้วนะครับไปเคาะทีละบ้านทีละบ้านเลยได้ไปเยี่ยมคนแก่เนาะได้ไปเยี่ยมเด็กที่อยู่ตามบ้านได้ไปเยี่ยมคนพิการด้วยนะครับก็ได้เห็นว่าปัญหาสังคมมันยังเยอะจริงๆนะครับแล้วก็ทำให้ลูกหลานของเราไม่มีอนาคตที่สดใส นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับเอานโยบายที่เราเรียกว่าปากท้องดีนะครับปากท้องดี คงไม่มีอะไรเดือดร้อนไปกว่าเรื่องของเศรษฐกิจตอนนี้แล้วนะครับท่ามกลางความเดือดร้อนอื่นๆนะครับเช่นเรื่องยาเสพติดเนาะเช่นเรื่องของทุนจีนสีเทาเช่นเรื่องการคอร์รัปชันของข้าราชการ ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำมีเยอะแยะเลยครับเนาะตอนนี้พี่น้องในภาคเหนือเชียงรายเชียงใหม่ นะครับฝุ่น PM 2.5 ทะลุไป 500 แล้วครับมองไม่เห็นดอยสุเทพแล้วมองไม่เห็นวัดพระแก้วแล้วนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราปล่อยให้ประเทศไทยของเราล้าหลังไปกว่า
ได้แล้วนะครับถึงเวลาที่เราต้องสร้างการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นทุกประเทศนะครับก็เคยเจอปัญหาแบบเดียวกับเรามาก่อนทุกประเทศก็เคยเจอฝุ่น PM 2.5 เหมือนกัน
โอเคเดี๋ยวพี่ดูแล
เจอข้าราชการคอร์รัปชันเหมือนกันเจอปัญหายาเสพติดเหมือนกันแต่ทุกประเทศแก้ไขได้ด้วยกระบวนการทางประชาธิปไตย
ถือหน่อย สวัสดีค่ะคนดู ได้ยินเสียงชัดเจนไม่สะท้อนไม่กล้องแล้วนะคะ
ก็คือเราต้องเลือกตั้ง เอารัฐบาลที่ไม่เกี่ยวข้องกับนายทุน
หรือว่าเป็นยังไงบ้างช่วยพิมพ์ตอบทีนะคะ
นะครับเลือกรัฐบาลที่ไม่เกี่ยวข้องกับ นายพลทั้งหลายไม่เกี่ยวข้องกับ ทุนจีนสีเทาไม่เกี่ยวข้องกับพวกตำรวจแล้วก็ไปสร้างการเปลี่ยนแปลงให้ได้นะครับนี่คือพรรคก้าวไกลที่กล้าจะแก้ปัญหาที่ต้นตอ
ขอบคุณค่ะคุณสมศักดิ์
ปัญหาหวยนะครับแก้เท่าไหร่ก็แก้ไม่ได้เพราะนักการเมืองเป็นเจ้ามือหวยทั้งนั้นเลย
ได้ยินเสียงชัดไหมครับทุกท่าน ถ้าได้ยินเสียงชัดรบกวนบอกทาง
นะครับต้องเลือกสสคนใหม่เข้าไป นะครับไปเป็นรัฐบาลสวัสดีครับขอบคุณที่เชียร์นะคะ
แชทด้วยนะครับ
ไปฟังดิ
เอาละครับ
ตลาดดูว่าใช้ได้ไหม
ทีนี้เรามาดูนโยบาย
พี่ว่าเสียงมันหายเยอะเลยว่ะ
ปากท้องดีของพรรคก้าวไกลกันนะครับ
อาจจะต้อง เอาไม้นั้นนะ
ปากท้องดีเราหมายความว่าอะไร
เอามาไว้ตรงเรา
ไม่ใช่การแจกเบี้ยคนจนแล้วนะครับการแจกเบี้ยคนจนไม่สามารถ
แทนรอบหน้าแล้วกัน เอามาไว้ตรงเราอะให้เรารับไม้จากตรงนี้ดีกว่า
นำมาซึ่งการพลิกเศรษฐกิจให้ปากท้องดีได้แต่ปากท้องดีหมายความว่าประเทศไทยต้องลดความเหลื่อมล้ำให้ได้
รอบหน้านะ
และการลดความเหลื่อมล้ำให้ได้นั้นหัวใจ
พี่ต้นบอกว่าเสียงเมื่อกี้ดูชัดกว่างั้นเราควรเสียบไหม
อยู่ที่การจัดการรัฐสวัสดิการนะครับ
งั้นเราควรเสียบไปก่อนแต่คราวหน้าเสียบแล้ว
รัฐสวัสดิการ
เอามาไว้กับเรา
เอามาไว้กับเรา
ก็คือพวกเรามาจับจ่าย
เดี๋ยวรอพี่โฟ
เพราะว่า
ใช้สอยแบบนี้
กกลับมาเพราะอันนั้นเป็นพี่โฟก
เราเสียภาษีทุกวัน ตื่นมาเราก็เสียค่าน้ำ
สักครู่นะคะเดี๋ยวจะปรับเช็ค ระบบเสียงให้ใหม่ค่ะ
ตอนนอนเราก็เสียค่าไฟ ใช่ไหมครับเราเสียค่าน้ำค่าไฟเราเข้าเซเว่นเราก็เสีย 7% เราเข้าโลตัสเราก็เสีย 7% อันนี้คือภาษีที่พวกเราจ่ายไปตลอดแต่ภาษีที่เราจ่ายไปตลอดไม่เคยกลับมาซึ่งคุณภาพชีวิตของพวกเราเลยเพราะฉะนั้นพรรคก้าวไกลเราตั้งใจที่จะเก็บภาษีคนรวยให้เป็นธรรมนะครับเก็บภาษีคนที่ทำอุตสาหกรรมให้เป็นธรรมเก็บภาษีของคนที่
เยอะๆให้เป็นธรรม แล้วกลับมาเปลี่ยนแปลงเป็นสวัสดิการของพี่น้องประชาชนตั้งแต่เกิดจนถึงแก่แล้วก็เสียชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรีอย่างมีคุณค่าเท่าเทียมกันนะครับเพราะฉะนั้นเราเริ่มที่เด็กเล็กก่อน เด็กเล็กของประเทศไทยนะครับจะต้องได้ของขวัญคือเป็นเงินนะครับเป็นเงินขอบคุณที่เกิดมานะครับเพราะตอนนี้ประเทศไทยของเราเด็กเกิดน้อยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นทุกครอบครัวที่มีลูกนะครับจะต้องได้เบี้ยแรกเกิด 3,000 บาทนะครับ 3,000 บาทเป็นเบี้ยแรกเกิดที่รัฐบาลก้าวไกลจะมอบผ้าอ้อมให้จะมอบ ขวดนมให้จะมอบพัดลมตัวใหม่ให้จะมอบคาร์ซีทให้อันนี้ก็คือเรื่องของ เบี้ยแรกเกิด 3,000 บาท จากนั้นนะครับเราต้องดูแลให้วันลาคลอดของคุณพ่อคุณแม่มีเพิ่มขึ้นด้วยนะครับตอนนี้วันลาคลอดของประเทศไทยเมื่อเทียบกับเวียดนามเมื่อเทียบกับมาเลเซียเมื่อเทียบกับเกาหลีใต้ เรามีวันลาคลอดที่น้อยเกินไปทำให้ตอนนี้พ่อแม่จะต้องส่งลูกหลานไปให้ยายเลี้ยงให้คุณตาเลี้ยงนะครับทำให้แม่ไม่สามารถที่จะดูแลลูกแรกเกิดได้คุณพ่อเองก็ไม่เคยมีสิทธิ์ลาคลอดมาก่อนเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้สิทธิ์ลาคลอดของคุณพ่อคุณแม่รวมกันเป็น180วัน นะครับ180วัน จากนั้นเด็กเล็กของเราจะต้องได้เบี้ยเด็กเล็กนะครับเพิ่มขึ้นเป็น 1,200 บาทตอนนี้ได้แค่600บาทนะครับซื้อนมได้แค่3แพ็ค4แพ็คเท่านั้นเองซื้อผ้าอ้อมได้แค่2แพ็คเท่านั้นเองเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเลี้ยงเด็กให้มีคุณภาพชีวิตได้ด้วยเบี้ยเด็กเล็กแค่600บาทต้องเพิ่มเป็น 1,200 บาทตั้งแต่แรกเกิดจนถึง6ปีเพื่อให้เรามั่นใจว่าเด็กทุกคนไม่ว่าจะเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนแค่ไหนก็ตามเขาได้รับการเลี้ยงดูจากรัฐบาลที่สนับสนุนคุณพ่อคุณแม่เขาให้ทำหน้าที่ได้อย่างดีที่สุดนะครับ เราไปดูกลุ่มคนแก่บ้างตอนนี้ผู้สูงอายุของประเทศไทยไม่มีการปรับเบี้ยผู้สูงอายุมาเป็นเวลากว่า10ปีแล้ว60ปีได้แค่600บาท 600 บาทหาร 30 คือวันละแค่ 20 บาท 20 บาทหาร 3 มื้อ มื้อละ 6 บาทกว่าๆก็คือไข่ไก่แค่ 2 ฟองเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถปล่อยให้คนแก่ของเราอยู่กับบ้านแล้วกินแค่ไข่ไก่แค่2 ฟองต่อมื้อนะครับ ต่อวัน เพราะฉะนั้นคนแก่ต้องได้รับเบี้ยบำนาญนะครับผมไปตลาดใต้ คนแก่หลายคนยังต้องแบกกล้วย แบกผลไม้ 30-40 กิโลมาจากวัดพลิกมาจากวังน้ำคูเอามาขายมาจากบางกระทุ่มนะครับคนแก่บางคนยังต้องไปเป็นกรรมกร ที่ทำงานในไซต์ก่อสร้างเพื่อแลกเงินแค่ประมาณ 200-300 บาท เราปล่อยคนแก่ของเราอยู่แบบนี้ไม่ได้นะครับข้าราชการเกษียณได้คนแก่ของเราที่ไม่ได้เป็นข้าราชการก็ต้องมีบำนาญเกษียณได้เพราะฉะนั้นพรรคก้าวไกลของเราเสนอบำนาญผู้สูงอายุ 3,000 บาท นะครับ 3,000 บาท ทำได้แน่นอนเพียงแต่เราต้องเลือกพรรคการเมืองที่กล้าเข้าไปปฏิรูปงบประมาณของประเทศไทยกล้าเก็บภาษีคนรวยมากขึ้นกล้าไปตัดเงินของทหารที่ซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ที่ไม่จำเป็นกล้าตัดจำนวนของนายพลที่ตอนนี้มีเยอะมากเกินไปแล้วมีมากกว่าอเมริกาอีกต้องกล้าไปยกเลิกการเกณฑ์ทหารต้องกล้าทำเรื่องยากๆที่ประเทศไทยไม่เคยทำมาก่อนที่จะทำให้งบประมาณของประเทศมันกระจายมาอยู่ที่คนยากคนจนคนธรรมดามากขึ้นนะครับนี่คือเบี้ยบำนาญผู้สูงอายุ 3,000 บาท คำถามก็คือพรรคก้าวไกลจะทำได้ในปีแรกที่เป็นรัฐบาลเลยหรือเปล่าคงจะทำไม่ได้นะครับเพราะประเทศของเราเป็นหนี้ตอนนี้อยู่แล้วประมาณ10ล้านล้านบาท นะครับ แต่เราจะพยายามให้ปีแรกที่เราเข้าไปเป็นรัฐบาลสามารถไปถึงได้ที่ 1,800 บาทให้ได้และจบ 4 ปีเรารับประกันว่าจากมาตรการทางภาษีแบบใหม่จากการประหยัดงบประมาณในส่วนต่างๆที่ไม่จำเป็นนะครับคนแก่ทุกคนในประเทศนี้จะได้เบี้ยบำนาญสูงอายุถ้วนหน้า ไม่ต้องพิสูจน์ความยากจนไม่ต้องใช้บัตรนะครับที่ทำไม่เป็นไม่ต้องใช้โทรศัพท์มือถืออะไรทั้งสิ้นแต่เป็นเงินที่ตรงเข้าไปที่บัญชีของคนแก่ทุกคนในประเทศนี้ 3,000 บาทให้ได้นะครับนี่คืออุดมการณ์ของพรรคก้าวไกล มีคนชอบบอกว่าพรรคก้าวไกลเป็นพรรคของพวกคนรุ่นใหม่นะครับจริงๆไม่ใช่นะครับผมอายุ40กว่าแล้วผมมีพ่อมีแม่ที่อายุ80กว่าผมมีลูกที่อายุ8ขวบผมเข้าใจว่าประเทศของเราจะต้องดูแลคนแก่ให้ดีและดูแลเด็กให้ดีและการดูแลเด็กให้ดีดูแลคนแก่ให้ดีจะทำให้คนวัยทำงานอย่างพวกเรา มีกำลังในการพัฒนาประเทศนะครับนี่คืออุดมการณ์ของเราพรรคก้าวไกลและสิ่งนี้จะเปลี่ยนจากการสงเคราะห์ความยากจนนะครับจากสงเคราะห์ให้กลายเป็นสิทธิ์หมายความว่าทุกคนจะต้องได้รับสิทธิ์นี้จากรัฐบาลเพราะนี่คือเงินภาษีของพวกเราทุกๆคนไม่ต้องลงทะเบียนขอให้เป็นคนไทยมีบัตรประชาชนเท่านั้นทุกคนจะต้องได้เบี้ยบำนาญสูงอายุ 3,000 บาทนะครับนี่คือปากท้องดี และตอนนี้เราจะต้องลดค่าไฟลงตอนนี้ค่าไฟแพงไหมครับแพงไหมครับค่าไฟ แพงใช่ไหม นะ พรรคก้าวไกลตอนนี้ค่าไฟแพง แต่คนที่จ่ายคือคนจน คนรวยที่สุดคือคนขายไฟให้เรา ตอนนี้คนรวยที่สุดในประเทศนี้คือคนที่ขายไฟฟ้าครับคุณพ่อเพราะว่าทุกวันที่เขาไปตีกอล์ฟทุกวันที่เขากินไวน์อยู่เราจ่ายค่าไฟทุกวันให้เขา นี่คือความไม่เป็นธรรมของระบบทุนผูกขาดของประเทศไทยที่คนรวยที่สุดไม่ได้รวยจากการลงทุนสร้างอะไรเลยแต่เป็นการรวยจากสัมปทานค่าไฟฟ้า เพราะนั้นเราต้องเลือกรัฐบาลที่กล้าชนกับทุนผูกขาดเพราะฉะนั้นรัฐบาลก้าวไกลประกาศทันทีครับเมื่อเราเป็นรัฐบาลค่าไฟจะต้องลดลง70 สตางค์ต่อหน่วยทันทีเพราะเราจะต้องหยุดเอื้อในทุนใหญ่ๆนะครับจากนั้นมาดูเรื่องน้ำประปาบ้างผมเป็นสสอยู่ในจังหวัดพิษณุโลกนะครับ นะ ร้องเรียนมากที่สุดก็คือเรื่องน้ำประปาไม่ไหล นะครับเรื่องน้ำประปาขุ่นข้น ทุกท่านครับน้ำประปาที่ใสสะอาดควรจะเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของเราเพราะเราเสียค่าน้ำทุกเดือนทำไมเราถึงต้องมาเสียตังค์ติดแท้งกองน้ำติดแท้งสำรองน้ำไปซื้อน้ำมากินอีกทั้งที่เราจ่ายค่าน้ำทุกเดือน เพราะนั้นพรรคก้าวไกลประกาศทันทีครับเมื่อเราเป็นรัฐบาล เราจะออกพรบน้ำสะอาดพรบน้ำประปาสะอาดเพื่อทำให้ประชาชนคนไทยทุกๆคนจะต้องมีน้ำประปาที่ใสสะอาด ใช้ซักผ้าขาวได้ใช้บริโภคได้โดยไม่ต้องกลัวแพ้กลัวผื่นใช้ประกอบอาหารได้อย่างปลอดภัย และตอนนี้ ด้วยการนำของคณะก้าวหน้าเราสามารถทำให้อบต.ที่อาจสามารถจังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับสามารถทำน้ำประปาที่กินได้แล้วเรียบร้อย ผมเคยอยู่ในประเทศสิงคโปร์นะครับเขาเอาน้ำส้วมไปทำเป็นน้ำประปาให้คนสิงคโปร์กินได้ของเราแม่น้ำน่านผ่ากลางเมืองเลยทำไมน้ำประปาเราไม่พอ เรื่องนี้สามารถทำได้ภายใน8ปีแน่นอนนะครับพรรคก้าวไกลประกาศว่าเมื่อเราเป็นรัฐบาลเราจะทำให้น้ำประปาของคนไทยทุกที่ไม่ว่าจะอยู่ในเมืองเทศบาลนครที่อรัญญิกหรือว่าไปอยู่บนป่าบนเขาบนดอยที่ใดก็ตามน้ำประปาสะอาดจะต้องเป็นสิทธิ์ของคนไทยทุกๆคน เมื่อเราลดค่าไฟได้ลดค่าน้ำได้ได้เงินสวัสดิการทั่วหน้าได้ผมเชื่อมั่นว่าเราจะมีแรงมีกำลังนะครับเราจะตัวเบาขึ้นนะเราจะทำมาหากินได้อย่างดีขึ้นและที่สำคัญพรรคก้าวไกลจะต้องจัดการกับหนี้นอกระบบให้ได้ ตอนนี้ทุกคนเป็นหนี้นอกระบบทั่วเลยใช่ไหมครับมีใบปลิวหนี้นอกระบบอยู่ทั่วทุกตลาดทั่วทุกหน้าบ้านเลย หนี้นอกระบบไม่ได้มาเป็นเกิดขึ้นโดยบังเอิญนะครับแต่เป็นการหากินกับคนยากคนจนเป็นการหากินของคนที่ไม่มีทางเลือกของคนที่ไม่มีทางออกเพราะคนจนอย่างเราเนี่ยไปกู้เงินธนาคารเขาไม่ให้หรอกครับ ใช่ไหมครับเพราะเราทำแผนธุรกิจไม่เป็นเราไม่อยากจะกู้เงินเป็นแสนเป็นล้านเราอยากจะได้แค่ไม่กี่พันไม่กี่หมื่นสุดท้ายเราไปกู้หนี้นอกระบบนี่แหละครับมันคือประเทศที่เหลื่อมล้ำประเทศที่ไม่เป็นธรรมและเจ้าหนี้นอกระบบก็เส้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยกวาดล้างไม่เคยจบสักทีเลยอุกอาจมากมาแจกใบปลิวหนี้นอกระบบทั้งที่ผิดกฎหมาย กับหน้าบ้านของพวกท่านได้เพราะฉะนั้น พรรคก้าวไกลนะครับจะทำให้เกิดธนาคารชุมชนเกิดขึ้นเพื่อที่เราจะสามารถกู้เงินดอกเบี้ยต่ำๆได้ในสินเชื่อที่เล็กๆน้อยๆ คุณยายครับผมสู้เพื่อเรื่องเบี้ยบำนาญผู้สูงอายุ 3,000 บาทเนาะแล้วก็เบี้ยเด็กเล็ก 1,200 บาทด้วยครอบครัวคุณยายจะได้ไม่เหนื่อยนะครับขอรับใบปลิวนโยบายปากท้องดีของพรรคก้าวไกลไปนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องแก้ปัญหาที่ต้นตอให้ได้ของความเหลื่อมล้ำนะครับอยู่ดีๆมันไม่มีหรอกครับปัญหายาเสพติดปัญหาหนี้นอกระบบที่มันหนักหนาขนาดนี้ ตอนนี้เราอยู่กับบ้าน นะครับแทนที่เราจะอยู่อย่างสงบสงบเนาะเจอแก๊ง call center โทรหาอีกแล้ว แล้วถามว่าใครที่เป็นคนเอาเบอร์เราให้แก๊ง call center พอไปดูก็คนของรัฐบาลทั้งนั้นแหละเอาเงินเราไปเอาข้อมูลเราไปขายให้แก๊ง call center เพราะฉะนั้นปัญหาทุกอย่างต้องแก้ที่การเมืองให้ได้นะครับเอาพวกทหารออกจากการเมืองให้ได้เอาพวกนายตำรวจที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดออกไปจากการเมืองให้ได้แล้วให้ประเทศไทยมีประชาธิปไตย ที่มีรัฐบาลที่เห็นหัวประชาชนเห็นหัวคนยากคนจน และสสอ๋องนะครับ หาเสียงแบบนี้ไม่ได้แจกเงินใครเลยแม้แต่บาทเดียวไม่เคยจ้างใครไปฟังปราศัยแม้แต่บาทเดียวพรรคอื่นเขาอาจจะแจกนะครับแต่ผมรู้ดีว่าถ้าผมทำการเมืองแบบนั้นผมไม่มีวันทำตามที่ผมสัญญาได้ผมต้องไปเอาเงินคืนเนาะแทนที่จะเอาเงินมาแจกเป็นเบี้ยบำนาญผู้สูงอายุผมก็ต้องตักตวงให้ครอบครัวของผมนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือความตั้งใจของพรรคก้าวไกล แล้วก็อยากจะใช้โอกาสนี้นะครับเรียนเชิญทุกท่านไปฟังปราศัยใหญ่ของพรรคก้าวไกลโดยการนำของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล นะครับคุณไอติมพริษฐ์คุณธนาธรจะมาวันที่1เมษายนที่สวนชมน่านนะครับก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านไปฟังกันว่าคนคนนี้จะเป็นนายกรัฐมนตรีของพวกเราได้หรือไม่ไปพิสูจน์ด้วยตาด้วยหูของพวกเราเองนะครับแต่ผมมั่นใจว่าคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะเป็นนายกรัฐมนตรีที่พ่อแม่พี่น้องชาวอรัญญิกชาวพิษณุโลกภาคภูมิใจเพราะเราจะมีนายกที่เก่งที่ฉลาดที่ให้เกียรติประชาชนที่เป็นคนรุ่นหนุ่มที่ทันสมัยที่จะนำพาประเทศไปสู่ความก้าวหน้าให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้พวกเราพรรคก้าวไกลเราเป็นไม่ใช่สสใหม่แล้วนะครับสสอ๋องที่มาหาเสียงที่ตลาดนี้เมื่อ4 ปีก่อน ยังทำงานไม่เป็นเลยแต่ตอนนี้ผ่านมา4 ปีแล้วสสอ๋องทำงานเป็นแล้วนะครับรู้แล้วภาษีคนรวยมันอยู่ที่ไหนรู้แล้วว่าเงินมันไปซุกอยู่ในกองทัพที่ไหนบ้างรู้หมดแล้วว่ากระทรวงต่างๆบริหารผิดพลาดยังไงเพราะฉะนั้นขอโอกาสให้พรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลด้วยครับขอโอกาสให้พรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลโดยการเลือกตั้งรอบนี้เลือกสสเขตคือหมออ๋องปดิพัทธ์กลับเข้าไปในสภาอีกรอบหนึ่งแล้วอีกใบหนึ่งเลือกพรรคก้าวไกลส่งพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยเดี๋ยวผมจะได้เบอร์ตอนวันที่3ธันวาคมเอ้ยไม่ใช่ครับ3เมษายนนะครับอีกอาทิตย์หน้าเท่านั้นเองผมจะได้เบอร์แล้วนะครับและจะเอาเบอร์มาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องด้วยถ้าท่านใดไว้ใจสสอ๋องนะครับมั่นใจในการทำงานของสสอ๋องชอบนักการเมืองที่ไม่ใช่เจ้าไหนเจ้าใหญ่นายโตไม่ใช่คนที่นั่งอยู่ในรถตู้ใหญ่ๆแต่ชอบนักการเมืองบ้านๆแบบนี้ที่มีความจริงใจในการรับใช้พ่อแม่พี่น้องก็ขอโอกาสสสอ๋องอีกรอบหนึ่งนะครับเข้าไปเป็นสสเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชนชาวพิษณุโลกทุกคนนะครับก็กราบขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ เดี๋ยวขอเปิดเพลงให้ฟังอีกแป๊บนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเก็บเวทีแล้วนะครับขอบคุณครับ
เปิดเพลงเลยครับเปิดเพลงเลยครับปิดไลฟ์ให้หน่อย
ครับขอบคุณนะครับทุกคนที่ฟังในไลฟ์อยู่นะครับถ้าใครชอบนโยบายของเราช่วยกันแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็วันที่1เจอกันที่สวนชมน่านครับทุกคนครับ นะ 17 นาฬิกาที่สวนชมน่านนะครับไปช่วยกันฟังและพิสูจน์ด้วยตัวเองว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะเป็นนายกรัฐมนตรีของคนพิษณุโลกได้หรือเปล่านะครับ